สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พาทุกท่านเข้าสวนหลังบ้านครับทิ้งไว้นานเลยนะครับตั้งแต่โควิดมาเยือนนี่ทำให้เราไม่ได้อยู่บ้านนะครับต้องไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง ก็เลยทิ้งไม่มีเวลาได้มาดูแลครับ ทั้งหลังบ้านข้างบ้าน ไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยนะครับปล่อยไปตามยถากรรม ดูสิครับ ก็เขาเหลือรอดอยู่อย่างนี้ได้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับวันนี้สำรวจดู มีเวลาวันหยุดนะครับ ก็เลยจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็จัด ใส่ดินเพิ่มปุ๋ยให้เขาหน่อย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า หลังจากที่เราทำแล้วนี้ จะ ดูสะอาดแล้วก็น่าดูน่าชมมากน้อยแค่ไหน ขั้นแรกหลังบ้านเราก็ต้องตัดหญ้าออกก่อนครับ ก็ได้น้องๆนี่นะครับให้มาช่วย ใช้เครื่องตัดหญ้ามาเอาออกก่อน แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับรายละเอียดเอาหญ้าที่รกๆออกไปก่อน ข้างบ้านก็ลงมือทำเองครับ จัด หรือ ถอน แล้วก็ ปลูกใหม่ ใส่กระถางใหม่ใส่ดินให้เข้าใหม่ จัดมุมจัดอะไรใหม่ ก็ดูดีขึ้นเยอะครับ กระถางที่มีดินมีปุ๋ยน้อยแล้วก็เพิ่มให้เขาก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ ค่อยๆทำไปปรับ พื้นที่ใหม่ครับให้มาอยู่ทางฝั่งซ้ายทั้งเราเดินทางฝั่งขวา แล้วก็มีมะนาวต้นหนึ่งตายครับก็เอาออกเหลือไว้ต้นหนึ่ง ที่เหลือที่ปลูกไว้ในกระถางก็จะเอาไป ไว้หลังบ้านตรงที่ตัดหญ้าเมื่อกี้นี้ครับ ก็ที่ว่างตรงนี้ก็จะทำที่นั่งหลบแดด นะครับมะนาวก็ออกลูกนะครับใช้ได้ สำหรับวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ